ยินดีต้อนรับสู่ HMS Thailand ศูนย์รวมเทคโนโลยียานยนต์ครบวงจร ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้า ระหว่างซอย สิบ และ สิบสอง แขวงหนองบอน เขตประเวศ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ ตรงข้ามโรงเรียนหนองบอน พร้อมที่จอดรถรองรับลูกค้ามากกว่า สิบ คัน เราจัดจำหน่ายและให้บริการติดตั้งสินค้าเทคโนโลยีรถยนต์คุณภาพสูง ครบจบในที่เดียวไม่ว่าจะเป็น กล้องติดรถยนต์จากแบรนด์ชั้นนำ Mio รุ่นยอดนิยม เช่น R แปดห้าศูนย์ D รุ่นใหม่ J เจ็ดห้าหก D เก้าสามห้า แบรนด์ดังจากไต้หวัน Thinkware รุ่นไฮเอนด์เช่น U สามพัน U หนึ่งพัน Plus แบรนด์ดังเกาหลี จอ Android สำหรับรถยนต์ยุโรปทุกรุ่น รองรับจอตรงรุ่นสำหรับรถหลาย ๆ ยี่ห้อ จอเพดานและจอหมอนหลังสำหรับความบันเทิงในทุกการเดินทาง แพ็กเกจกล่อง HMS CarPlay Unlock เปลี่ยนระบบ CarPlay เดิมให้กลายเป็นระบบ Android เต็มรูปแบบ ทั้งแบรนด์ HMS Thailand และ AutoCast พี สาม ชาร์กบริการติดตั้งครบวงจร ติดตั้งที่ศูนย์บริการโดยช่างมืออาชีพ มีประสบการณ์มากกว่า สิบหก ปี ดำเนินการติดตั้งมาแล้วมากกว่า สองหมื่น คันทั่วประเทศ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่สำหรับลูกค้าในกรุงเทพและปริมณฑล สิ่งอำนวยความสะดวกในศูนย์บริการของเรา โชว์รูมจัดแสดงสินค้าจริงให้สัมผัสก่อนตัดสินใจ ห้องรับรองบนชั้น สอง ที่แสนสบาย พร้อมบริการน้ำดื่ม ชา กาแฟ และขนมฟรี ช่องทางการติดต่อ Facebook Hitec Micro System Co Limited หรือ HMS Thailand Line at HMS Thailand ใส่แอดด้วยนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก หกห้าเจ็ดเจ็ด กด สาม เพื่อติดต่อฝ่ายขาย เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอ็ม เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช